อาสบายดีพี่น้องไ,ไปไปบูชาทุกคนฮามือนี่จะพาทุกคนไปเหตุบนกบและพี่น,อนอ้องเนาะอาได้กบมาพอดีก็มาล่างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนะาะอาจากนะหาก็มาปิ้งเนาะปิ้งให้มันหอมพี่นอ้องแต่เฮาโบต้องปิ้งให้มันสุกไหลก็ได้เนาะเพราะเฮาอยัางจะไปต้มอยู่เฮาปิ้งเพื่อให้มันหอมสวยๆดอกเนาะปิ้งไป กินหอมแล้วนเนาะมาเห็ดตุ๋มเลยนะพี่เนาะน,น้ำต้มเทาก็ได้เกี๊ยมหมูสิไข่เนาะคาแล้วก็บุู๊ดเลือดซื้อไปกนินเนาะเราก็เอากระป๋าน,นมาต้มเลยพี่น้องมาต้มให้มันสุกดีกันเลยเนาะกิ้เนี่ยเอีนเพื่อว่าให้มันหอมสิๆิอ่ะเราว่างที่เรารอถากันต้มกบเนาะเทากับมาซอยหอมไใบถากเนาะซอยมันมุ้นเนาะหอมเนาะแล้วก็เราก็มาตำเผ็ด ตั้งหอมเดี่ยวจี้ไว้เนาะเมื่อกี้เราลืมทายเอาตอนจี้ไรเง้ยเดี๋ยวจะลืมน้องนี้เนาะจะไปจัดใบ,บุอ่ะสําหรับเราก็ปุ้มเตือลงไปลงแล้วนึงเนาะแล้วก็เป็นนัวลงไปได้เนาะพีะ่น้องเนาะมันจะเป็นนัวเนี่ยนะต่อตามมาเนาะต้าตัไม่มันมุน่งตั้งไม,ม่เลียดแล้แหละเลนาะเราคู่ใดบ่มากละเอียดกับบทตรงตัละเอียดหลายแต่ว่าอันนี้ตั้งให้มันเอียดแล้วเนี่ยเขาครับเันจะคกบเนาะอาจารย์นั่นเราก็เอากบ ออกมาเราได้เนาะเพราะว่ามันเปื well down, ่อยล้วเนาะน้ำกระแฮห้งคบนี่เขาจะเอาอันมาใจเอาเนาะเขาจะมาใจเอาเตื้อเนาะดังบานเนาะกระลูกมันเขาจะโบไซเนาะกระลูกนี่เขาจะแยกออกเขาจะเอากระดูกไปต้มอีกวันนึงเนาะให้เป็นน้ำซุปเขาจะเอากระดูกไปเป็นเ็น้ำซุปเพื่อที่เขาจะใส่กับปูนถวันเนาะกระดูกมันก็มาต้มขึ้นเนาะให้มันได้น้ำนัว จากนั้นเขาก็เอาอันเนื้อมาทานันเนาะที่เขาเลาะออกมาตำใสก่กับมะเพ็ดแล้วก็หอมที่เขาตำไปเมื่อกี้เนาะตำให้มันละเอียดเลยเนาะเพราะว่าเขามักละเอียดบางคนเขาก็จะดตำบัวละเอียดกว่หนังจากตำแล้วก็เอาน้ำซุปเมื่อกี้มาทอกใส่น้ำซุปเมื่อกี้เขาลืมบอกเนาะมันมีอันเทาใส่น้ำปลาแดงน,นั่นเอเนาะจากนั้นตำละเอียดแล้วก็เอาหัวซอยใบเมื่อกี้ลงไปคนเนาะแล้วก็ปซสมบลงรสมะ อาจารย์ก็เอาน้ำปลา,าเอาอย่างเติมใส่เนาะแต่วันนี้พอดีละเอาก็เอาผักเพลทแห้งลงไปเติมผักเพลทป่นน,นี่นะเนาะลงไปเพื่อให้มันได,ด้อ่ารสชาติจีจีจ๊าดเนาะแดีย๋ยวเข้มขนม้นขึ้นเติมเนาะแล้วักเพลทป่นเน,น,เเนี่ยจาน่าก็บมาเทใส่จานเลยเนาะพี่น้องเนาะเออนี่เต็มจานเลยสีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะเป็นตะก,กิน,ยนอยู่เนาะสีมันก็ได้อ่าเฮาก็เอาผักเพลทอดผักเพลทแห้งในเนึงเนาะมาคั่วในน้ามันแล้กวก็แซมเพลดิบนํา มาบานนี้เราก็มาเกี่ยมจัดวันกินอะไรได้พี่น้อเนี่ยน้ำซุปเนาะแล้ก็มีพิเศษตำมะเขือเนาะแล้วก็มีผักกับมีกระหลวกได้มะแตงได้มีผักนอกได้ผักกาดววแล้วกระหรวไปละเนาะผักกาดขาวมาบานนี้วันกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อข้ามี เมื่อเอ่ยพังหังกายเสียสูนผู้ทงของเจ้าหมดคุณเนื้ออุ่นเจ้าคงตามตรงอย่าลืมบ้านนอกของเผาเถิดนาตาคมจะขอพักแม่แอวผมด้วยลมพนงลมมา